คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะเกี่ยวกับบัญชีม้ากันบ้างนะคะด้านพลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้เรียกประชุมด่วนหน่วยงานตำรวจทั่วประเทศรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะที่จะเร่งปลดล็อกบัญชีของประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการตรวจสอบบัญชีม้าค่ะซึ่งมีการกำหนดแนวทางใหม่นะคะให้กระบวนการตรวจสอบแล้วก็ปลดล็อกบัญชีผู้บริสุทธิ์จะต้องแล้วเสร็จเนี่ยภายในไม่เกินครึ่งวันค่ะเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการมิจฉาชีพค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการขยายช่องทางรับแจ้งเหตุเพิ่มเติมด้วยนะคะซึ่งเปิดให้ประชาชนโทรแจ้งผ่านสายด่วน191แล้วก็1599ได้โดยตรงค่ะหลังมีเสียงร้องเรียนนะคะว่าศูนย์ AOC 1441ซึ่งมีอยู่100คู่สายเนี่ยไม่สามารถรองรับปริมาณสายโทรเข้าที่เพิ่มสูงขึ้นได้ค่ะด้านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ย้ำชัดนะคะว่าหากพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกรับผลประโยชน์จากการช่วยตรวจสอบหรือปลดล็อกบัญชีเนี่ยจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดไม่มีการละเว้นด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะก็เตือนไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะคะว่าการเปิดบัญชีให้ผู้อื่นใช้งานโดยรู้เห็นว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะใครที่พบว่าบัญชีถูกอายัดโดยที่ไม่รู้สาเหตุหรือสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการถูกแอบอ้างนี้นะคะก็สามารถติดต่อแจ้งได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้านได้เลยนะคะหรือจะโทรไปที่สายด่วน191หรือ1599ได้ตลอด24ชั่วโมงกันได้เลยนะคะ